เห็นมาเป็นมหาสมุทรนะ โอ้ยเดี๋ยว ตั้งให้ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะคุยก่อนนะคะ เอาลูกนอนมาด้วยเหรอ โอ้สวัสดีค่ะ ลูกนอนสวัสดีค่ะอำพรไอซ์แลนด์ Channel สวัสดี จ้า ลูกนอน แพตตี้ Lifestyle in Thailand พี่อัมพรสวัสดีค่ะอัมพร ไอซ์แลนด์ Channel อ่า แพตตี้สวัสดีค่ะแพตตี้ให้หัวใจกอดกอดมาขอบคุณมากมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ Thank you very much Lemon thank you Thank you for coming Thank you for follow me ฝรั่งเข้ามาฝรั่งเยอรมันนะอัมพรฝรั่งเยอรมัน ไม่เห็นลูกหนอนนะ อืม ให้ดูหินดีกว่า ถอยถอยให้ดูหิน <laughs> เขียนว่าวิวทะเลนะ แต่เอา เอาให้ เอฟ ซี ดูหิน เป็นขวัญตากับหินก่อน โอเคไหมหินอ่ะ อือฮึ ชอบมากเลยหินมันใหญ่แบบแบบมันไอ้นี่ไง มันอลังการอ่ะ อุ้ยแซบนิวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ น้องแบงค์ ไป เย่แมวน้ำไปแย่ตรงไหนแมวน้ำไม่เห็น อือฮึมันเห็นมายายก็หนีตัวเออ แพตตี้ Lifestyle in Thailand พี่แซบ พี่แซบแซบสวัสดีค่ะ แซบบัวครัวทองน้องแพตตี้สวัสดีค่ะ แซบบัวครัวทอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแบงค์ แซบบัวครัวทอง น้องลูกหนอนสวัสดีค่ะ love love ค่ะ ขอบคุณนะคะ แบงค์จิตนะสวัสดีครับ คุณแซบนัว แซบนัวครัวทอง คุณอำพรสวัสดีค่ะ แพตตี้ Lifestyle in Thailand ให้ love love มาขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันอีกแปดนาทีนะคะ ทุกท่าน อยู่ด้วยกันอีกแปดนาทีค่ะ วันนี้ก็ได้พามาเที่ยวทะเล ทะเลทะเล มหาสมุทรแอตแลนตา ตรงนู้นเป็นหมู่บ้านเขาอีก นี่หนึ่ง คือประเทศไอซ์แลนด์น่ะ มันจะอ้อมนะมีแต่เกาะนะ อือฮึ มันเป็นเกาะมันอ้อมอ้อมประเทศ เออ คุยคุยเรื่องแมวน้ำก็ ขึ้นมาทำไงวะพร ยายก็หนีไม่ทันนะ อือฮึ เออ แมวน้ำ บางที่สุดนะ กัด ด้วยใช่มันก็กัดอยู่อือฮึ มันต้องไปดูในสวนสัตว์แหละ ตรงนี้ ไม่น่าจะปลอดภัยสำหรับเราเลยอะน้องแบงค์จ๋า อัมพรไอซ์แลนด์ Channel ถ่ายแมวน้ำสิงูอัมพรมาถ่ายเองเลย นู่นมันต้องไปทางมุมนู้นได้ยืนอยู่ข้างบนตรงนั้นน่ะ มันถึงอยู่ที่สูงอ่ะมันถึงจะเห็น ไอ้ตรงนี้มันเห็นได้มันก็อยู่ไกล อุ้ย ยังแม่นเนาะคนเป็นตาย่านอยู่ ขอบคุณหลายๆเลยจ้า ขอบคุณหลายๆเลยจ้า